ในข้อ 31 ครับ นะ จะเห็นว่ามันมีตัวแปรอยู่ สองชนิดคือ x กับ y นะ เนี่ยถ้าเด็กๆมาคิดอะไรเกี่ยวกับมุมเนี้ย มันจะเป็นตัวแปรสองชนิด นะครับเช่นเด็กๆไปมองเรื่องมุมแย้งเด็กๆจะไปได้เอ้ยสองมุมนี้เป็นมุมแย้งกันเว้ย ก็จะเป็น สอง x ลบ y เท่ากับห้าสิบห้า มันก็จะยังแก้อะไรไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นสองตัวแปรอยู่ใช่ไหมครับเออถ้ารู้ตัวแปรชนิดใดชนิดหนึ่งมา มันก็จะหาอีกตัวหนึ่งได้ ดังนั้นเราก็เลย ต้องเริ่มที่จุดอื่นนะครับ ไม่ควรไปเริ่มตรงเมื่อกี้นี้ นะ งั้นจุดที่ครูมองว่า ควรเป็นจุดเริ่มต้น นะของข้อนี้นะคือตรงนี้ลูก สามเหลี่ยม นี่สามเหลี่ยมนะแล้วต่อด้านออกมาลูก เนี่ยครับเจ้ามุมภายนอกอยู่นี่ครับ งั้น step หนึ่งใช้สามเหลี่ยมต่อด้าน มันติดกับมุมภายใน คือมุมนี้ติดกับมุมภายในตัวไหนมันก็ไม่เอาตัวนั้นอยู่แล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปพยายามหาไอ้เจ้ามุมดอกจันไม่ต้องเลย งั้นมุมภายนอก x บวกสองเนี่ยนะครับ มุมภายนอก x บวกสองจะเท่ากับมุมภายในอีกสองตัวมารวมกันก็คือหกสิบห้ากับห้าสิบห้ามารวมกันนะลูก เอาสองมุมนี้มารวมกัน เท่ากับหกสิบห้าบวกห้าสิบห้า นะ โอเคก็เป็น x บวกสองเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ งั้น x ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบลบสอง หนึ่งร้อยสิบแปดอ่ะได้ x มาก่อนแล้ว แล้วค่อยมาที่ step สอง นี่ครับมุมแย้งโตเท่ากันครับ step สองมุมแย้งโตเท่ากัน เมื่อเส้นขนานกันมุมแย้งโตเท่ากัน step สองเมื่อเส้นขนานกัน มุมแย้งจะโตเท่ากัน อ่ะเพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะได้ สอง x ลบ y เท่ากับห้าสิบห้า แทน x ลงไปด้วยหนึ่งร้อยสิบแปด งั้นครูแทนค่า x แล้วนะ สอง x ก็สองคูณหนึ่งร้อยสิบแปดนะ x ถูกแทนที่ด้วยหนึ่งร้อยสิบแปด สองคูณหนึ่งร้อยสิบแปดก็เป็นสองร้อยสามสิบหกลบกับ y แล้วได้ห้าสิบห้าอ่ะคนที่ไม่คล่องมากนักงั้นครูย้ายลบ y มาอยู่ฝั่งนี้ให้เป็น y เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดคนที่คล่องคล่องสองร้อยสามสิบหกลบ y แล้วเหลือห้าสิบห้าแสดงว่า y ต้องน้อยกว่าสองร้อยสามสิบหกอยู่ห้าสิบห้าในใจเขาก็จะรู้เลยว่าการจะหา y นั้นก็เอาสองร้อยสามสิบหกลบห้าสิบห้าอ่ะแต่อันนี้ขอค่อยๆย้ายนะครับนะอันนี้เพราะว่าแต่ละคนความคล่องไม่เท่ากันนะครับอ่ะลบ y ย้ายมาฝั่งนี้จะได้กลายเป็น y นะโอเคสองร้อยสามสิบหกย้ายห้าสิบห้าไปฝั่งนู้นครับก็เป็นลบห้าสิบห้าโอเคชัดแล้วนะการหา y จึงหาได้จากเอาสองร้อยสามสิบหกลบห้าสิบห้านะอืมสองร้อยสามสิบหกลบด้วยห้าสิบห้าก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเท่ากับ y อ่ะตอนนี้รู้ทั้ง x รู้ทั้ง y แล้วนะครับก็มาหาหาค่า y ลบ x y คือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดลบกับ x คือหนึ่งร้อยสิบแปดก็เลยได้หกสิบสาม